จากการแก้ปัญหาเรื่องการทุจริตโดยการแก้กฎหมายการให้สินบนเป็นการปรับ โดยให้ผู้ ให้สินบนนั้นมาสารภาพ ขณะนี้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากว่า เป็น ความคิดเห็นหรือว่าเป็นกรณีที่จะแก้กฎหมายนั้นถูกช่องทางหรือไม่ ผมขออนุญาตให้ข้อมูลมาเป็นครั้งที่สามนะครับว่า กฎหมายเดิมของเราเนี่ย มันมีเขียนเอาไว้อยู่แล้ว โดยมีการ ร่างกฎหมายตามมาตรา หนึ่งร้อยสามทับหก แก้ไขเพิ่มเติม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในกฎหมายปปช.เป็นหลัก ว่าถ้าผู้ใดมาให้ข้อมูลแล้วมาเหมือนสารภาพ ตามมาตราที่ผมแจกเอกสารให้ดูนะครับว่าผู้ใด ผู้ผู้กล่าวหารายใดมีส่วนได้ในการทำความผิด ยอมให้ถ้อยคำและมาแจ้งข้อมูลเป็นพยานหลักฐานชี้มูลความผิดผู้อื่น ให้ปปช.กันเป็นพยาน อันนี้เขียนไว้ชัดเลยกันเป็นพยานได้เลย หมายความว่าไงกันเป็นพยานนี่คือถึงขั้นไม่ต้องลงโทษเลยนะ ไม่ต้องรับโทษด้วยแล้วก็ไม่ต้องทั้งคดีอาญาก็แพ่งด้วยเพื่อจะไปไปไปเอาตัวผู้กระทำความผิดของเจ้าหน้าที่รัฐ กรณีนี้มีการใช้มาแล้วอยู่ สองสาม ครั้งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการสอบปลัดอำเภอเข้าโรงเรียนในอำเภอก็กันเป็นพยานจนกระทั่งเอาเจ้าหน้าที่ของรัฐร้อยกว่าคนที่เป็นมีส่วนทำให้การสอบโรงเรียน เข้าโรงเรียนเรียนในอำเภอเนี่ยเสีย เป็นการทุจริต มีการเรียกรับเงิน เจ็ดแสน แปดแสน เก้าแสนทั้งหมดสามครั้ง แล้วก็กรณีนี้มีข่าวว่าปปช.กำลังจะกันเป็นพยานจาก ผู้ประกอบการโรงสีที่ให้สินบนกับเจ้าหน้าที่ของรัฐในคดีจำนำข้าวอีกส่วนหนึ่ง จากมาตรา หนึ่งร้อยสามทับหก นี่จะได้เห็นว่ากฎหมายเรามีอยู่แล้วนี่ส่วนหนึ่งที่เราใช้อยู่ ประการที่สองกฎหมายนี้ต้อง เมื่อปี สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ถ้าผมจำพศผิดนะฮะ ประมาณเนี้ยมีการเซ็นเอ็ม สนธิสัญญาเกี่ยวกับเรื่องของ อนุสัญญาว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในสมัยของคุณอภิสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรี แล้วก็มีการแก้กฎหมายปปช.ตามอนุสัญญานั้น ก็มีระบุเอาไว้ ว่าถ้ากรณีผู้กระทำความผิดตามวรรคหนึ่งหมายถึงว่าผู้ใดให้ขอให้หรือรับว่าจะให้ทรัพย์สินนั้นแก่เจ้าหน้าที่รัฐถ้าผู้กระทำความผิดตามวรรคหนึ่งเป็นบุคคลหรือนิติบุคคล เขาบอกว่าอย่างนี้นะครับสรุปว่า เพื่อประโยชน์ของนิติบุคคลนั้น และไปทำให้นิติบุคคลนั้นได้ประโยชน์จากการทุจริต มีโทษระหว่าง โทษแค่ปรับ แต่การปรับนั้นเนี่ยเป็นดุลพินิจอำนาจของศาลนะ ในการที่จะเขียนกฎหมายใหม่ แล้วจะบอกว่าหน่วยงานไหนเป็นคน ปรับ มันก็จะไปซ้อนกับกฎหมายฉบับมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบสามทับห้าอันนี้ทันทีเลย ซึ่งมันมีอยู่แล้วเอางี้ดีกว่าสรุปแล้วกฎหมายไทยเรามีอยู่แล้วแล้วก็เป็นสนธิสัญญาป้องกันการทุจริตระหว่าง สหประชาชาติกับมวลประเทศสมาชิกทั้งหลาย ประเด็นที่ผมสงสัยก็คือว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย เรา กำลังให้ข้อมูลกับทางคสช.รัฐบาลหรือกระทรวงคลังเนี่ยนะครับ ในแง่ของความเป็นจริงว่ากระทรวงคลังได้ศึกษากฎหมายพวกเหล่านี้ครบถ้วนหรือยัง สองหลักเนี่ยกฎหมายจะมีผลกระทบ ไปถึงเรื่องอื่นๆที่กระทรวงการคลังคิดไม่ถึง เช่นบางเรื่อง ถ้ายกโทษให้แล้วเขามีการวิ่งเต้น ในชั้นขององค์กรอิสระ องค์กรอิสระถ้าสอบสวนอยู่แล้ว มีการวิ่งเต้นได้ แล้วมีความผิดทางโทษอาญาถึงท่านจำคุกหลายปี โทษอันนั้นเกิดจับได้แล้ววันหลังนั้นบริษัทหรือว่า ผู้ประกอบการนั้นเนี่ยยอมรับสารภาพ มันจะต้องได้รับเหตุ อานิสงส์จากการปรับอันนี้ด้วยหรือไม่ อันนี้น่ากลัวเลยนะครับ ถ้าปรับได้เนี่ยมันก็กลายเป็นการวิ่งเต้นล้มคดีได้ยุ่งเลยครับตอนนี้จะมีปัญหาตามมาเท่ากับว่า อย่าว่าแต่วิ่งอัยการวิ่งอัยการวิ่งในทั้งศาลเลยวิ่งองค์กรอิสระเกี่ยวกับเรื่องทุจริตได้ ยุ่งเลย คำถามว่ามีเกิดขึ้นไหมมีครับ หลักฐานมีไหม กำลังสอบสวนกันอยู่ว่าทำไมถึงได้ยกคำร้อง ของการทุจริตของรัฐวิสาหกิจเยอะแยะไปหมดเลยซึ่งมีหลักฐานมัดไว้หมดเลยว่ามีความผิด อย่างเงี้ยมันจะได้รับอานิสงส์จากการที่ออกกฎหมายอันนี้แล้วทำให้กระบวนการ ฝ่ายปฏิบัติงานซึ่งถือเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐอันหนึ่งองค์กรอิสระ หรือ ระดับ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดคือ ฝ่ายตุลาการ ถ้าเป็นอย่างนั้นได้รับโทษเบาแค่ปรับหรือไม่ อันนี้เป็นประเด็นที่จะต้องพิจารณาให้รอบคอบเลย เพราะมันไม่ใช่แก้บอกว่าเขามาสารภาพจบแล้วก็จบไปตรงนี้ มันจะยาวไปถึงเรื่องอื่นที่เวลาสอบสอบสอบไปแล้วมันก็จะมีขบวนการไปรับสารภาพในขั้นไหนและใครจะเป็นคนตัดสิน และอำนาจในการตัดสินนั้นคือใครเพราะฉะนั้นทางแก้ผมเลยเสนออย่างนี้นะครับหนึ่ง เรื่องคดีทุจริตเนี่ยถ้าจะป้องกันให้ได้จริงๆคือ ไม่ควรมีอายุความ แล้วจะถามว่าถ้าจะเอาคดีไม่คำว่าไม่มีอายุความเป็นกฎหมายอาญาหรือไม่กฎหมายอาญาโดยหลักจะไม่ย้อนหลังถ้าเป็น กฎหมายพิเศษให้ไปถือว่าเป็น เป็นการออกกฎหมายให้ย้อนหลังไปสิบหรือยี่สิบปีได้อันนี้จะเป็นอานิสงส์ในการป้องกันและปราบปรามเพื่อจะไปเอาคนทำผิดในเรื่องรถลอยได้ดิอันนี้ต้องออกเป็นกฎหมายพิเศษไปเลย และไม่มีอายุความ ประการที่สอง คนที่นั่งอยู่ในตำแหน่งของรัฐวิสาหกิจบอร์ดหรือว่าปีอำนาจหน้าที่รัฐวิสาหกิจหรือไม่รัฐวิสาหกิจแต่ว่ามีอำนาจจัดซื้อจัดจ้าง อนุมัติอนุญาตไม่ได้จัดซื้อจัดจ้างใช้อำนาจหน้าที่อนุมัติอนุญาตใบอนุญาตอะไรทั้งหลายเนี่ย บุคคลเหล่านี้ควรจะต้องเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินเสียทีแล้ว เพราะเอากันไม่อยู่แล้วประเทศไทย และเอาตำแหน่งหน้าที่มาหา หาเงินหาทองที่ไม่ชอบโดยบนพื้นฐานภาษีประชาชนเนี่ยมันมันเอาไม่อยู่จริงๆต้องเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินพวกนี้เพื่อให้ประชาชน เข้าไปตรวจสอบ สถานะทางการเงินของผู้นี้ได้ว่าเอ๊ะแต่ไม่ร่ำรวยมีเงินซื้อบ้านซื้อรถเยอะแยะได้หมดทำงานอยู่ไม่เท่าไหร่ไอ้อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นผลดีกับคนที่ ทำดีแล้วได้ดีคนทำชั่วต้องได้รับการถูกลงโทษและถูกติดตามได้ง่ายและให้ภาคประชาชนมีส่วนร่วมในการเข้ามาตรวจสอบ อันที่สามอันนี้เป็นข้อห้ามที่เขียนอยู่ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้แต่ไม่ชัดเจน ห้ามมิให้คนในองค์กรไปเขียนอยู่ในหมวดอัยการว่า ไม่ให้ไปดำรงตำแหน่งแต่ไม่ได้เขียนว่าไม่ให้ลงตำแหน่งให้คณะกรรมการบริหารของอัยการ จะยกเว้นเป็นรายๆไม่ได้เขาหมายถึงว่าหมายถึงว่าไม่ให้ คนในองค์กรกระทรวงยุติธรรมทั้งหลายไม่ว่าตำรวจอัยการศาลมาเป็นบอร์ดรัฐวิสาหกิจ เพราะมันมีเรื่องเมื่อไหร่ เวลาเข้าไปเป็นเมื่อไหร่เขาจะไปร่วมกระทำความผิดกับเขาหรือไม่แต่เวลาถูกฟ้องร้องแล้วจะมีเรื่องตามมาประเด็นนี้จะตามมาจริงเขาก็ต้องกลายเป็นจำเลยอยู่ในคณะกรรมการนั้นด้วยในฐานะผู้กระทำความผิด ก็เลยกลายเป็นจากคนดีเลยกลายเป็นเสียตอนที่มานั่งเป็นกรรมการบอร์ดรัฐวิสาหกิจเขาไปปกป้องพรรคพวกอยู่ในนั้นอีก คือเรามองว่าการตั้งคนดีๆเข้าไปเพื่อจะสกัดกั้นไม่ให้มีการทุจริตกลับกลายเป็นว่าไป ไปสมรู้ร่วมคิดทำหรือว่าด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่มันมีเรื่องเกิดขึ้นมาหลายเคสหลายกรณีอันนี้เป็นข้อห้ามในรัฐธรรมนูญแต่เขียนไม่ชัดเขียนให้ชัดในกฎหมายลูก ในกระบวนการศาลยุติธรรมในกระบวนการอัยการและตำรวจห้ามเข้ามาเป็นบอร์ดรัฐวิสาหกิจถามว่าทำไมตำรวจเกี่ยวข้องเวลาตำรวจมาเป็นพวกเวลาไปแจ้งความทีไรตำรวจเนี่ยมักจะมีเรื่องดึงเรื่องเอาไว้โดยไม่ต้องทำอะไร และคดีเกี่ยวกับเรื่องการทุจริตตำรวจเองก็ไม่มีหน้าที่โดยตรงจริงแต่ว่า มีหลายเคสตำรวจสามารถทำได้แต่ถ้ามีเจ้านายไปนั่งอยู่ในบอร์ดรัฐวิสาหกิจเรื่องนี้จะถูกดึงทันทีเลย มันก็จะกลายเป็นความยุติธรรมที่ไม่ เป็นผลประโยชน์ทับซ้อน อันที่สี่ที่ผมอยากจะฝากนะครับ อันนี้เป็นปัญหาจุดอ่อนมากเลยกระทรวงคลังก็ทราบแต่กระทรวงคลังไม่ยอมทำกระทรวงคลังรู้แต่ว่าเรื่องนี้เป็นอำนาจของกระทรวงคลังที่จะต้องเสนอนายกก็คือว่าควรจะตาเป็นกฎหมายว่าในเรื่องการบริหารบูรณาการขององค์กรอิสระทั้งหลาย เพราะต่างคนต่างทำต่างคนต่างใหญ่ต่างคนต่างมีกฎหมายตัวเองเช่นปปชก็มีกฎหมายปปชสตงสตงผู้ตรวจการแผ่นดินปปงเอ ดี เอส ไอต่างคนต่างขึ้นกับเจ้านายของตัวเองต่างคนต่างขึ้นกับกฎหมายตัวเองแล้วเวลามีเรื่องอะไรไม่ยอมบูรณาการไม่ยอมมานั่งคุยกัน สิ่งอันนี้มันต้องมีกฎหมายฉบับหนึ่งมารองรับและมีคณะกรรมการบริหารร่วมกันและต้องตัดสินภายในทุก สิบห้าวันหรือเดือนทันทีเลย แต่นี้เป็นแนวทางที่เสนอให้กระทรวงคลังนำไปพิจารณานะว่าสุดท้ายเนี่ย ทำไมถึงไม่ยอมให้ประชาชนมีอำนาจในการฟ้องเอง วันนี้เรามีศาลทุจริตเกิดขึ้นแล้วแต่คนที่จะฟ้องศาลทุจริตได้นี่ผู้เสียหายมีอยู่สามคนหนึ่ง ผู้เสียหายโดยตรงที่ถูกละเมิดเช่น ประชาชนจะไปขออนุญาตปลูกบ้านแล้วเจ้าหน้าที่ของรัฐที่เป็นเทศบาลหรือผู้ทางกทมเรื่องอะไรแล้วแต่ออกใบอนุญาตทีต้องเรียกเงินสามร้อย ห้าร้อย พัน สองพันอันนี้ก็เป็นผู้เสียหายก็ไปฟ้องได้ แต่คนอื่นเนี่ยรู้แต่ไปฟ้องไม่ได้สื่อมวลชนรู้ไปฟ้องไม่ได้สองเรื่องของ อำนาจฟ้องอยู่ที่ปปชกับอัยการเท่านั้นเองคนอื่นไม่มีสิทธิ์ไปฟ้องเลย ในที่ตรงนี้แก้ให้มันตบสักทีหนึ่งมันจะได้ไปอุดช่องว่างในกรณีที่เกิดขึ้น แล้วก็เรื่อง ที่กระทรวงการคลังต้อง ตระหนักอย่างที่ผมพูดตอนเริ่มแรกนะครับว่าการแก้กฎหมายตรงนี้มีผลกระทบ ต่อ ฐานมูลฐานความผิดอื่นๆเนี่ย ถ้าจะให้กระทรวงยุติธรรมเป็นคนตัดสินเหมือนกับต่างประเทศบางประเทศ แน่ใจหรือว่าการตัดสินอันนั้นเนี่ยซึ่งไม่ใช่ศาลเหมือนกับกฎหมายที่เรามีใช้อยู่แล้วเนี่ย จะเป็นการตัดสินบนพื้นฐานยุติธรรมแล้วตัดตอนไม่ถึงตัว ใหญ่ด้วยบางทียังไปไม่ถึงอีกด้วยแค่สารภาพว่าเอาเงินไปให้ใคร แค่นั้นจบแต่ว่าไปถึงตัวใหญ่อาจจะไม่ถึง เพราะมีกระบวนการสืบสวนสอบสวนในชั้นศาลเนี่ยจะจะพิจารณาได้ชัดเจนกว่า อันนี้ก็ต้องฝากให้เป็นข้อคิดเห็นไปให้กับกระทรวงการคลังที่จะเสนอให้รัฐบาลรัฐบาลจะนำไปพิจารณาเรื่องทั้งหมด ผมให้ประเด็นทั้งหมดนะครับเป็นข้อกฎหมายที่เรามีทำไว้แล้วใช้แล้วปรากฏแล้ว แต่ไม่นำมาใช้อย่างจริงจัง แล้วก็ปล่อยปละละเลยกันเยอะมาก หลายเรื่องเจ้าหน้าที่ของรัฐเคยไปร้องเรียนคนดีๆเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ ไปร้องเรียนแล้วถูกกลั่นแกล้งถูกโยกย้ายถูก ไล่ออก ในกฎหมายปปช เราเคยเขียนไว้ให้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แล้วว่าให้คุ้มครองเขาตั้งแต่มาตรา หนึ่งร้อยสามทับสี่ ถึงไม่ได้ถูกกลั่นแกล้งเขาต้องให้รางวัลเขาด้วยต้องให้ชั้นขั้นพิเศษเขาเหมือนทหารออกรบปกป้องชายแดนนี่เขาปกป้องภาษีเงินประชาชนเขาเสี่ยงต่อการที่จะต้องถูกผู้บังคับบัญชากลั่นแกล้งหรือผู้มีอำนาจเหนือกลั่นแกล้งหรืออิทธิพลเข้ามากลั่นแกล้ง และสิ่งเหล่านี้ มันเกิดขึ้นแล้วแต่แต่ไม่มีการแก้ไขให้มันถูกต้องทันทีก็อยากจะเรียนว่า เรื่อง ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นข้อกฎหมายที่ขณะนี้ถกเถียงในสังคม